อย่าใจร้ายกับเด็กนักเลยนะ
จะเป็นเด็กมันไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
เด็กไม่รู้เรื่องก็อย่าไปยุ่งกับเด็ก
ค่ะ
ก็เนี่ยด่าแต่พ่อมึงเนี่ยแหละ
เผ็ดมัน UNCUT
เพลงพ่อมึงหลังจากที่ออกมานะคะปรากฏว่าดราม่าเยอะมากเลยพี่พศ
ใช่เป็นของไทเทเนียมไงของพว่กเวของพวกขันเงินแล้วก็มีเดย์
ใช ใช่ค่ะ
ออกมานี่แบบว่ามีคนวิจารณ์สนั่นมาก
ว่าเพลงนี้ดูถูก
ดูถูกเด็กรุ่นใหม่
ไม่จรรโลงสังคม
อ่า
นะคะแล้วก็บอกว่าดูตัวเองซะก่อน
อืม
ที่จะมาพูดถึงนู่นถึงนี่นี่คือวัฒนธรรมของคนยุคเก่าต่างๆนานาซึ่งทางวงไทเทเนียมนะคะได้ออกมาชี้แจงกันแล้วว่า
ใช่
จริงๆเนี่ยเพื่อความบันเทิงล้วนๆ
ใช่
เวลาเขาแต่งเพลงแรปก็มีแบบ discredit กันแบบ diss กัน
ใช่ battle กันเออ
เป็นเรื่องปกติ ฮิปฮอปอะเขาเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเนื้อเพลงทำให้ใครรู้สึกไม่ดี
ใช่ บางเพลงแรงกว่านี้อีกบางเพลงแรงกว่านี้อีกแต่
ใช่ ก็ชอบมีเรื่องของการแบบ มีแบบ YED YED อย่างเงี้ย
ว่าอีดีคืออะไร
ไม่รู้พี่หนูอ่านตามภาษา
อ๋อมันเป็นสร้อยเย็ดย่อย่อย่ออะไรอย่างงี้ป่ะเออตายแล้ว ไม่พูดได้นะเธอเขาบอกไม่เซ็นเซอร์ไง uncut ไง
ใช่ uncut
มันมีนะในเพลงเขามีนะเย็ดย่อย่อย่อเบีย
อ๋อยอ
อื
<laughs> นั่นแหละค่ะทีนี้ปรากฏว่าเขาบอกว่าเนี่ยขอโทษนะถ้าเกิดว่าทำให้ใครที่
ม ใช่เขาออกมาขอโทษแล้ว
ได้เสพเพลงนี้รู้สึกไม่ดีไม่สบายใจ
เพราะสมัยนี้คนชอบดราม่า
แต่ไม่จบอ่ะพี่
ไม่จบเหรอขอโทษแล้วไม่จบอีกเหรอ
ไม่จบเพราะว่า
เอาเหมือนเรื่องแตงโมเลยไม่จบสักทีสรุปแล้วก็ยังไม่จบยังไงต่อ
โยงเก่งนะพี่อ่ะ
นานาใช่ไหมนานาเมียของเว
ใช่เพราะคนน่ะไปด่านานาพี่
โอ้โห
ภรรยาพี่เวไทเทเนียม
ไม่เกี่ยวนานาเขาเป็นผู้หญิงนานาเขาไม่ได้พ่อมึงนานาเขาต้องแม่มึง
ไปด่าลูกเขาด้วย
อ้าวไปกันใหญ่แล้วแยกไม่ถูกเลยว่าใครเป็นใครอย่ามั่วอย่า
นั่นน่ะไปด่านานาไปด่าลูก
คนสมัยนี้ไม่รู้จักคำว่าเกรงใจเลยนะ
ไม่รู้พี่
ต้องไปร้องเพลงของไอ้นั่นนะ
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีนะเกรงใจอย่างนี้
มีมารยาทกันหน่อย
ใช่พี่อวดว่าพี่นานาก็ทนแล้วทนเล่าทนไม่ไหวค่ะต้องออกมาโพสต์เลยว่า คือเข้าใจนะถึงการถูกวิพากษ์วิจารณ์ในการทำเพลง่
ใช
มีคนถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ไม่เข้าใจสำหรับคอมเมนต์ที่พาดพิงถึงนานาแล้วก็ลูกด้วยคำพูดที่ว่า
ใช่
คือมันรุนแรงสำหรับเด็กอะ
ใช่
คือจริงๆนะสำหรับตัวพี่นานาเองเนี่ยอยู่ตรงนี้มานานเนี่ยก็เข้าใจได้นะพี่ว่าต้องรับกับอะไร
อืม ใช่ ไม่นานาต้องทำใจอย่าไปสนใจเลยนานา
ไม่ที่เขาปื๊ดขึ้นมาลูก
ไปว่าลูกใช่ไหมเออ
เพราะลูกเขาไม่ได้อยู่ในวงการคุณผู้ชมลูกเขาเนี่ยยังเด็กเกินกว่าที่จะรับอะไรพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย่ในฐานะของคุณเป็นแม่เนี่ยอย่าใจร้ายกับเด็กนักเลยนะ
ใช จะเป็นเด็กมันไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
เด็กไม่รู้เรื่องก็อย่าไปยุ่งกับเด็ก
ค่ะ
ก็เนี่ยด่าแต่พ่อมึงเนี่ยแหละ เพราะว่าพ่อเด็กเขาด่าแต่เด็กอย่าไปด่าอย่าไปยุ่งกับเด็กอย่าไปยุ่งกับแม่เขา
ค่ะนี่แหละคือเรื่องของเพลงอ่ะ
เออ ใช่แล้วเขาก็ออกมาขอโทษแล้วก็ต้องอภัยกันไปหรือเปล่าไม่งั้นมันก็แบบตาม เช็ดล้างลามตามเช็ดไปตลอดชีวิตเหรอไม่ใช่
คือ เอาง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
เพลงก็คือเพลง
เพลงก็คือเพลงใครไม่ชอบก็ไม่ต้องไปฟังแค่นั้นเองแต่อ่ย่าไปด่าเพราะว่าเวลาด่ามันเสียสุขภาพจิตเรา
ใช ใช่
จริงๆหนังเอยละครเอยต่างๆนานาชอบก็ดู
อืม
ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดูเท่านั้นเอง
เดี๋ยวแต่หนังพี่ต้องดูนะ
หนังพี่ยัง
<laughs> หนังพี่ต้องดู
เหรอพี่จะมีภาคใหม่ยัง
ไม่ดูไม่ได้เพราะเดี๋ยวเจ๊งอ่ะ
<laughs>
<laughs> อ่ะก็นั่นแหละเพลงเขาก็แต่งมาเพื่อความสนุกถูกต้องมา
ใช่ ต่อมาก็
อย่าไปอะไรมากมายชีวิตจะปล่อยวางซะมั่ง
ใช่
อย่าไปถืออย่าไป อะไรมากมายนะมันแค่ทุกวันนี้ก็เครียดกันไม่พอหรือไงหากินน่ะ
เออเหนื่อย
ไปด่าคนนู้นคนนี้ มองตัวเองบ้าง
เออ
นะเหมือนสอนตัวเองยังไงไม่รู้ อ่ะ
นะ
เผ็ดมัน UNCUT